สวัสดีครับ พบกันในช่อง The Best Training ผมดร.ชนะรงค์วงศ์ธีรทรัพย์นะครับ ช่องที่ เสริมสร้างพัฒนาทักษะในการทำงานและในการทำธุรกิจครับ วันนี้เราเจอกันนะครับ โดยคำว่า growth mindset กับ fixed mindset นะครับ mindset นี่คืออะไร mindset นี่ก็คือกระบวนการคิด ทัศนคติที่แสดงออกมานะครับ เป็นการกระทำเป็นความเชื่อ เป็นอารมณ์ความรู้สึกนะครับ ซึ่งได้จากอะไร ได้จากการเลี้ยงดู การศึกษานะได้จากการหล่อหลอมทางสังคมมานะครับ ซึ่งจะมี2เรื่องที่จะคุยกันคือเรื่อง growth mindset กับ fixed mindset ซึ่ง2 mindset นี้จะแตกต่างกันมากนะ ตอนอาจารย์เด็กๆเราไม่ได้เรียนเรื่องราวเหล่านี้แหละนะแต่ลูกเรานะครับลูกของอาจารย์ก็ได้เรียนสิ่งเหล่านี้นะครับ growth mindset และ fixed mindset นะครับซึ่งมีความแตกต่างกันเนาะ growth mindset เนี่ยเป็น mindset นะครับที่เรียกว่าเป็น mindset ของความยืดหยุ่น การเรียนรู้การเติบโตทุกอย่างทำได้ทุกอย่างเป็นไปได้นะครับถึงแม้จะยากแต่เป็นไปได้นะ หรือเวลาเจอคำวิพากษ์ วิจารณ์นี่ก็จะเอามาใช้พัฒนาตนเองเป็นต้นนะครับ ส่วน fixed mindset นะเป็นความคิดที่ยึดติดนะปิดความเชื่อที่ว่า ฉันมีความสามารถเท่านี้แหละนะ นะไม่ชอบความท้าทายแน่นอนนะถ้าเป็นเรื่องยากๆก็ทำให้หงุดหงิดได้นะ ชอบคำชมมากกว่าคำติ คำติแหละหัวร้อนทันทีนะครับ เห็นไหมครับเกินนำมาประมาณนี้แล้วรายละเอียดเนี่ยสองเรื่องนี้ในการใช้ชีวิต หรือนะในการทำงานมีลักษณะแตกต่างกันยังไงนะครับและส่งผลต่อเราอย่างไรบ้างเดี๋ยวเราไปดูกันครับ โอเค สำหรับ Fixed Mindset ก่อนนะครับทางซ้ายมือนะครับนะถ้าเป็นชีวิตคู่นะครับ มักจะต้องการให้อีกฝ่ายหนึ่งเทิดทูน ยกย่องเทิดทูน ถ้ามาพูดถึงจุดอ่อนเมื่อไหร่ล่ะจะหัวร้อนเลยนะครับโดยเฉพาะยิ่งชีวิตคู่เนี่ยโดยปกติแล้วเราไว้วางใจกันเนาะแต่เราอาจจะไม่เกรงใจกันได้เพราะฉะนั้นเวลาเจอ พูดจุดอ่อนก็จะหัวร้อนง่ายนะครับ ก็จะเวียงใส่ง่ายนะครับ สำหรับคนที่มี growth mindset นะครับถ้าใช้ชีวิตในคู่แล้วเราก็นะครับจะยอมให้อีกฝ่ายหนึ่งบอกจุดอ่อนได้ เพื่ออะไรครับเพื่อมาปรับปรุงตัวเองเพราะเขารู้ว่าคนใกล้ชิดนี่แหละ ที่เป็นคนที่จริงใจที่สุดแล้วนะที่จะบอกจุดอ่อนตัวเองก็จะพัฒนาต่อไปได้นะครับ นะสำหรับคนที่มี Fixed Mindset เนี่ยเน้นเก่งและความฉลาด <laughs> คนเก่งฉลาดเนี่ยดีมากเลยจะได้ไม่ต้องพยายามเยอะ จะได้ไม่ต้องเหนื่อยเยอะ แต่ คนที่เป็น growth mindset ค่านิยมคือความเพียรพยายามครับ เพราะรู้เสมอว่าความพยายามทำให้เก่งขึ้นและฉลาดขึ้น ก็คือต้องพยายามก่อนแล้วมันจะเก่งขึ้นฉลาดขึ้น แต่ถ้าเป็น Fixed Mindset แล้วก็โอ้คนเหล่านี้ เขาฉลาดอยู่แล้วไม่ต้องพยายามเยอะนะครับ สำหรับคนที่มี Fixed Mindset เนี่ยเน้น ถ้าต้องทำมันต้องดีที่สุด ถ้าเราคิดแบบนี้แปลว่าอะไรหรอถ้าดีที่สุด perfectionist มากนะครับล้มเหลวไม่ได้ ถ้าล้มเหลวแปลว่าโง่ <laughs> โอ้รุนแรงรุนแรงนะครับนะมันยึดติดแบบนี้แหละนะ ถ้าคนมี growth mindset เนี่ยจะเน้นนะครับการพัฒนาตนเอง ดีขึ้นในทุกๆวัน เก่งขึ้นในทุกๆวัน <laughs> นะคือวันนี้ดีกว่าเมื่อวาน หรือพรุ่งนี้ก็ดีกว่าวันนี้นะครับนะเพราะล้มเหลวได้ ล้มเหลวคือการเรียนรู้ ล้มเหลวคือการที่เราได้เรียนรู้เพิ่มพัฒนาเพิ่มนะครับ เราก็จะไปต่อได้นะครับ นะเหมือนกับที่ นะ ลูกศิษย์เอดิสันบอกว่าเนี่ยโอ้เราคงผลิตหลอดไฟไม่ได้แล้วล่ะนะเราล้มเหลวมาตั้ง700ครั้งแล้ว เอดิสันบอกว่า no เราไม่ได้ล้มเหลวเราไม่ได้ล้มเหลว700ครั้งนะ แต่เรามีเรียนรู้วิธีการที่ไม่ควรทำ700ครั้งต่างหาก เลยผลิตหลอดไฟได้ไงจริงไหมครับเพราะว่าใช้ growth mindset ส่วนมี fixed mindset ครับ จะมองความสำเร็จของคนอื่นเป็นภัยคุกคาม เวลาเห็นใครสำเร็จก็จะหงุดหงิด จะรู้สึกไม่ชอบ จะรู้สึกว่าเหมือนมีภัยอยู่ใกล้ตัวนะครับ แต่คนมี growth mindset ครับกลับใช้ความสำเร็จของคนรอบข้างเป็นแรงบันดาลใจตัวเอง ทำไมเราทำได้นะ อยากเรียนรู้เพิ่ม <laughs> เขาดีกว่าเราเขายังทำเลยเขาลำบากกว่าเรายังทำสำเร็จเลยนะ นี่แหละครับ คนมี growth mindset นะครับ ใช้ความสำเร็จของผู้คนอย่างชาญฉลาด เพื่อเป็นกำลังใจตัวเอง เพื่อเป็นแรงบันดาลใจตัวเองนะครับ คนมี fixed mindset ครับผิดพลาดไม่ได้ถือเป็นภัยร้ายแรง <laughs> โอ้เรื่องใหญ่เรื่องโตเลยนะครับ นะ แต่คนมี growth mindset ครับความผิดพลาดเป็นเรื่องที่รับได้ แก้ไขได้และปรับปรุงให้มันดีขึ้นได้ ไม่ต้องโวยวายไม่ต้องเสียงดัง ไม่ต้องเป็นเรื่องใหญ่เรื่องเล็กๆมันก็จะได้น้อยลงไป แต่แน่นอนเนาะอย่าปิดเรื่องเดิมๆซ้ำๆหลายๆครั้งแล้วกัน ถือว่าไม่มีกลิ่นเนาะ ผิดครั้งแรกเนี่ยเราก็โอเครับได้ให้อภัยได้ใช่ไหมครับเนี่ยคนมี growth mindset ก็จะเรียนรู้จักมันเสมอ ส่วนคนมี fixed mindset ครับ แน่นอนทำงานเนี่ยมันไม่มีคนตอบรับทุกเรื่องแล้วว่าจริงไหม นะ คนมี fixed mindset เนี่ยคำปฏิเสธเนี่ยเป็นเรื่องรับไม่ได้หงุดหงิด นะ <laughs> เป็นเรื่องใหญ่เรื่องโตเป็นเรื่องที่ทำไม่ได้แล้วเลิกดีกว่า ล้มเลิกง่ายนะครับเพราะว่ามันรับไม่ได้จากคำปฏิเสธไง สำหรับคน growth mindset ครับคำปฏิเสธเขาถือว่าเป็นคำท้าทายเป็นความท้าทาย รอเวลารอการพิสูจน์ เดี๋ยวเราเก่งขึ้นมันก็ต้องทำได้อยู่ดีนะครับนั่นคือ growth mindset ทำงานนะครับ <laughs> เราเอาไว้ใช้นะในการไฟในการสร้างธุรกิจได้ด้วยนะครับสำหรับคนมี growth mindset เนาะ คราวนี้ fixed mindset ครับเจอบุคคลหนึ่งได้ทำงานสักพักหนึ่งก็จะตัดสินเขาแล้วเขาเป็นแบบนู้นแบบนี้แบบนั้นเขาไม่ดีแบบนู้นแบบนี้แบบนั้นตัดสินคนเรียบร้อย แต่คนมี growth mindset ครับ จะเน้นเข้าใจผู้คนเนาะอ๋อเขาอยู่ในสังคมแบบนี้นะเขาน่าจะรู้สึกยังไงเนาะเขาเป็นหัวหน้าเรานะเขารู้สึกอย่างไรเขาเป็นลูกน้องเราเขาน่าจะรู้สึกอย่างไร เขามีพระกาวแบบนี้ผู้แบบนี้เขาน่าจะรู้สึกอย่างไร นะไม่ได้ตีตาผู้คนนี่คือความคิดแบบยืดหยุ่นมากนะครับ growth mindset นะครับ โอเคนะ เราจะพบว่านะ คนที่มีความคิดแบบยืดหยุ่น growth mindset เนี่ยไม่ว่าจะเป็นการทำงานการใช้ชีวิตครอบครัว การผ่านอุปสรรคปัญหาต่างๆการผ่านเรื่องราวต่างๆก็จะไปต่อได้มากขึ้นสูงขึ้นและไกลขึ้นเสมอนะครับก็อยากนะให้เราดูนะครับเพื่อจะใช้ growth mindset ร่วมกันนะครับ ถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์ร่วมกันนะครับ กดสั่นกระดิ่งเอาไว้นะครับเผื่อมีคลิปดีๆจะได้ติดตามกันนะครับและแน่นอนนะถ้าสนใจที่จะ สร้างรายได้มีธุรกิจของตัวเองก็สามารถที่จะติดต่อโดยตรงนะครับในที่อยู่ที่อยู่ด้านล่างได้นะครับอาจารย์ก็ มีกลุ่มเครือข่ายนักธุรกิจนะคอยดูแลคอยช่วยเหลือนะครับโดยไม่ต้องลงทุนนะครับ ใช้ growth mindset เป็นต้นทุนนะครับ แต่ถ้าหากสนใจที่จะอบรมภายในองค์กรนะฮะหรือ Public Training ก็ตามแต่นะครับก็ติดต่อ The Best Training ได้นะครับตามที่อยู่ด้านท้ายได้เช่นเดียวกันนะครับขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ